Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game season 2นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วนะในวันที่ลีกอย่างเดือดนะผมวันนี้นะผมก็เป็นวันอาทิตย์นะก็โอเคอยู่เหมือนกัน <laughs> ไปดูสรุปผลลีกผมหน่อยก็แล้วกันนะผม ผมก็อยู่ rank Hunter วู้ฮู้มีแต้มอยู่ 156 ตกจัดๆเลยทีเดียวนะผมอยู่อันดับ 3 นะของ rank เงินนะผมเช้านี้ผมก็จะไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะผมนอกจากตีลีกนะถ้าวันนี้ผมไม่ไล่กวดนี่ผมคงแบบว่าจะต้องชวด therizinosaurus Gen 2 ไปอย่างแน่นอนนะผมก็อย่าลืมกันนะสำหรับ season pass นะผมก็ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะสเตกูรอสนะผม <laughs> จำชื่อไม่ได้ก็มันตัวใหม่ยังไงล่ะสเตกูรอสนะผม ก็เป็นสายพันธุ์แองกิโลซอรัสนะผมเขาต้องเรียกอะไรแองกิโลซอริดนะผมนะ ก็ชื่อเหมือนสเตโกซอรัสแต่ว่าไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกับสเตโกซอรัสนะผมก็ มีอัตรา drop ก็ อย่าลืมเลยนะผมที่บอกว่าให้เข้ามาทำนะผมเพราะว่าแพ็คนี้ดีมากเลยนะ <laughs> เรียกว่า bug อ่ะเอาโดเอ้ยไม่ได้ให้เห็นนะผมก็ผมได้การ์ดไดโนเสาร์ถึง4ใบเลยนะผมตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยได้เลยนะสำหรับ การ drop อันนี้ได้4ใบเลยผมการ์ดไดโนเสาร์ก็อย่าลืมมาทำกันนะก็เหมาะมากเลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะผมที่จะได้การ์ดไดโนเสาร์ทีละ4ใบ4ใบในแพ็คนี้นะผมเนี่ยแหละแพ็คนี้แหละได้ทีละ4ใบนะผมโอเคก็ไปลุยลีกกันดีฝ่านะผมสำหรับเช้านี้นะไม่พูดพร่ำทำเพลงมากแล้วเพราะว่าขืนอยู่ต่อไปเนี่ยเราจะต้องแบบว่าร่วงโรยลินจัดๆเลยทีเดียว <laughs> ผมก็จะเอาช่วงนี้แล้วกันผมก็จะเอาเป็นดาโคเร็กไปตัวหนึ่งผมแล้วก็เบต้านะผมแล้วก็ไมโครโปซอรัสนะผม โอเคน่าจะไหวอยู่ละโลนมาลุยเพราะถ้าเราอยู่แถวนี้ต่อไปเนี่ยเราต้องชวดการ์ดอย่างแน่นอนนะดังนั้นเราก็เลยต้องไปจากตรงนี้แล้วนะ <laughs> โอเคโอ้ฝั่งนั้นแก่งเหมือนกันนะแต่เราก็เลือกมาได้แบบว่าลงตัวอยู่เหมือนกันไอ้ตัวนี้ล้มตัวนี้ตัวนี้ล้มตัวนั้นตัวนั้นล้มตัวนี้โอเค ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนดาโคเล็กใหญ่มากเลยนะสไปโนซอรัส Gen 2ผม <laughs> ผมยังไม่มีนะผมสไปโนซอรัส Gen 2เอ้ยหรือว่ามีแล้ววะอาจจะมีแล้วก็ได้จำไม่ได้แล้ว <laughs> เพราะว่าปลดล็อกไปหลายตัวมากก็เลยจำไม่ค่อยได้นะผมแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้โอกาสฉันเก็บ stack ถือว่าแกเป็นเด็กดีมาก <laughs> แกเป็นเด็กดีที่สุดเลยตั้งแต่ฉันเคยเจอมาโอเคมาเอ้ย มาชิบหายแล้วเราตายแน่นอนนะผมอัตรารอดไม่มี <laughs> เอ้ยมีโอกาสรอดนะเนี่ยโอเคมันป้องกันหนึ่งนะผมมาวัดใจกันว่าเราจะฝ่าฟันไปได้ไหมมาเลย <laughs> ใส่เข้ามาได้แล้ว เจ้าสไปโนซอรัส Gen 2โจมตี3นะผมตายเอ้ยตบก็อย่างแรงโหกระเด็นไกลเลยอะ <laughs> โอเคมาเบต้าโชว์แสงยานุภาพให้มันเห็นได้ลูกโจมตี1โจมตี2โจมตี3สบายนะผมแล้วก็เก็บไว้หมดเลยโอเคแค่นี้ก็พอที่จะชนะได้แล้วนะผมนี่นะเรียบร้อยเพราะว่าต้องไปวัดใจตรงไมโครนะผมถ้าผมเปลี่ยนมานี่เนื้อผมแพ้น้ำนะผมดังนั้นอัตราที่จะล้มคาโปซูคัส Gen 2ได้นี่คงน้อยนะผมดังนั้นเลยต้องไปวัดกันที่ไมโครเพราะไมโครไม่แพ้ใครยังไงล่ะ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิถ้าเป็นคนนั้นๆอาจจะเปลี่ยนตัวไปแล้วนะผมเปลี่ยนตัวเพื่อมาสู้นะแต่เราก็มีสิทธิ์แพ้สูงเลยนะเพราะว่า เบต้าเราจะสู้คาโปซูคัส Gen 2ไม่ได้ผม เราจะต้องป้องกันมันไม่ถึง700อยู่แล้วป้องกัน1ป้องกัน2ก็พอเหลือไว้3ไว้ขยี้มัน <laughs> ไว้ขยี้มันจะจัดไม่นะเรียบร้อยตายไปนะผมเพราะว่าเลือดมันต้อง852เลยนะดังนั้นเราต้องมี damage ซะหน่อยถ้าไม่มี damage เนี่ยมี stack ดิไม่ใช่ damage <laughs> โจมตี4ผมตายไหมอยากจะรู้เหมือนกัน ไม่ตายนะผมทีนี้แหละมึงตาย <laughs> ด้วยท่าไม่ตายสูงสุดของเราจัดการมัน ไมโครโปซอรัส ตั้งท่าจะจัดแล้วงับก็ให้เรียบร้อยตายไหม ไม่ตายก็ให้มันรู้ไปเด3,500นะผม แจ๋วแจ่มสุดๆมาแล้วแต้มแรกของฉัน <laughs> ผมต้องรีบกลับไปแล้งทองให้เร็วที่สุดนะผมไม่ได้แล้วอยู่ตรงนี้ไม่ได้ โอ้ยอันดับ82เลยแสดงไม่รุนแรงเท่าไหร่อุ้ย324เอง อย่างนี้ก็มีโอกาสไล่ทันอยู่ <laughs> มันยังเช้าอยู่ไงทุกคนถ้าเกิดสายๆนี่เรียกว่าโอ้โห ต้องเคียนจัดวันนี้ตื่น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 แทรนเอ้ยโอ้โหผมนี่ก็ปล่อยเลยไม่ได้ผมไม่ค่อยมีเวลาไงทุกคนถ้าผมมีเวลานะผมเรียกว่าเฟียสจะจัดเลยทีเดียวต่อสู้แบบไม่ต้องพูดถึงเลยอะผมไม่เล่นด้วยแล้วนะผมเอาจริง <laughs> ต้องเอาจริงกันซะหน่อยจากสถานการณ์ตะเกีย ผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้จะไหวหรือเปล่าแต่ก็น่าไหวอยู่นะโอเคก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมยังดูโฆษณาอยู่นะโอ้โหดูฝั่งนู้นดิ <laughs> โคตรจะโหดอ่ะโอ้ยดูดิ1,059อ่ะ <laughs> นี่เกือบล้มผมได้เลยทีเดียวป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะผมโอ้โหโหดมาก ไม่รู้จะพูดยังไงเลยทีเดียวโอ้โห damage มันล้มถล่มทลายมาก หายจะจัดเลยนะผมมาไทโรแนกนะผมมา <laughs> แกจะกล้ากัดฉันหรือเปล่าล่ะกล้ากัดว่ะแต่โจมตีแค่หนึ่งนะผมโอเคเจ๋วแจมสุดๆมันกลัวตายเหมือนกันผมเดานะไงป้องกันหนึ่งนะผม <laughs> นกอ้วนของฉันนี่แหละจะจัดการแกให้ดู ตัวนี้ 2,000 เลยนะ แม่งโหดจัดเลยทีเดียว นกตัวนี้ แล้วผมมีวิธีจะชนะมันหรือเปล่า ยังไม่มีนะผม <laughs> ยังไม่มียังคิดไม่ออกวิธีจะเอาชนะนะผมป้องกันไว้ก่อนมันมีแค่3ว่ะโอเคเจ้าจำสุดๆรู้งี้ผมป้องกัน2ดีกว่าแล้วเหลือไว้1ดีกว่าเนี่ย แต่ว่าไม่กลัวอยู่แล้วมาเลย มันไม่เปลี่ยนพืชมาโจมตีเราด้วยอ่ะมันเหลือ1นะผมโอเคผมว่าเนี่ยมันโจมตี4เหลือ1แน่ๆเลยเฮ้ยมันป้องกันว่ะโอเค <laughs> แกเตรียมตัวเตรียมใจตายแล้วหรือยังฉันจะบอกให้แต่ว่าผมคงต้องไปก่อนนะผมสำหรับตัวนี้นกอ้วนดูดิมันโจมตีเท่าไหร่อยากจะรู้เหมือนกัน โจมตี4โอเค ผมตาย แต่มันไม่เหลือ stack แล้วไงทีนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ชนะอยู่ <laughs> ถึงจะน้อยนิดก็เถอะแต่เปอร์เซ็นต์ชนะก็พอมีโอเคเปลี่ยนตัวมานะผมโจมตี1 2ไม่พอว่ะต้องโจมตียัน3เลยนะผมแล้วก็เหลือไว้ให้เพื่อนหมดเลยไปลุ้นกันที่เวโรซีแรปเตอร์นะผมนี่นะฟาดหางใส่เรียบร้อยลงไปนอนกองฉันก็มีตัว damage เยอะแล้วก็เลือดน้อยด้วย <laughs> เลือดน้อยจะจัดอุ้ยฝั่งนู้นนี่มันเน้น damage 2ตัวนะอีกตัวหนึ่งเลือดเยอะ ดูซิมันจะโจมตีเราไหม กล้าไหม อยากจะรู้เหมือนกันผมว่ามันไม่กล้าโจมตีว่ะโจมตี4โอเคมันกล้านะผม ผมตายโหถือว่าเป็นการเสียสละที่ดีถ้าไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดยังไงล่ะ <laughs> มาเลยแกจะใหญ่แค่ไหนฉันไม่สนอยู่ละต้องโจมตียัน3เลยนะผมอุ้ยมี600นะ1 2 3นะผมแล้วเหลือไป2ยังไงเราได้เปรียบตรง2นะผมมาตายนี่นะตบก็ให้เรียบร้อยมันไส้จะจัดมายืนอยู่ได้โจมตีก็ไม่โจมตี <laughs> มันบอกว่ามันโจมไปแล้วมันโจมจนหมดสแต็กไปแล้วโอเคมา <laughs> เหลือแกตัวเดียวแล้วสินะ กับฉัน แล้วมาวัดใจกันว่าใครจะกล้าแกร่งกว่ากันหนีเอ้ยโดนตบไปทีนึงหน้าสะบัดเหมือนกันนะผมแต่ว่าไม่ทานทนอยู่ได้สบายแกตายทีเนี้ยกระโดดขึ้นฟ้าไปเลยไม่โดดด้วยกัดเลยนะผมเรียบร้อยจังหวะมันยืนอยู่ที่พื้นพอดีนะผมกัดสวยกัดสวย <laughs> ทำได้ดีมากนะผมสำหรับเวโรซีแรปเตอร์นะผมโอ้โหได้37เลยอะ <laughs> ดีดทะยานจัดๆอะโอเคอันดับ50แล้วว่ะทุกคนมาไม่ได้ฉันไม่ยอมแพ้หรอกฉันจะต้องตามพวกแกให้ทันตุ๊ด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 แรนได้เงินนะผมเอามาทำไมวะเนี่ยเงินเท่าไหร่วะดูอีกทีวิ318เองไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ปะลุยกันต่อดีกว่านะผม มา ผมก็จะเอาแถวนี้ล่ะก็น่าจะเอาเฟียสอยู่เหมือนกันเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะแล้วก็เอารันก้าแล้วก็เอาอ่ะนี่ <laughs> สวยโลนแล้วน่าจะสวยอยู่นะทุกคนไม่น่าแย่เท่าไหร่อ่ะไปลุยกันดีกว่านะผมคือผมอยากแพ้ไงชนะไป2ตาแล้วนะผมเอ้ยก็พอดูดีอยู่นะ <laughs> แล้วเราเลือกมาถูกตัวด้วยอ่ะวางตำแหน่งดีจะจัด เราไม่แพ้ใครนะไม่แพ้ไม่แพ้ เราอยู่ได้เราอยู่ได้ ไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นมันเปลี่ยนมาเราไม่กลัวนะผมเดี๋ยวฉันจะขยี้แกมาเลย <laughs> หัวเราะไว้ก่อนข่มฝันไงแต่ว่าข่มฝันคู่ต่อสู้พาราโซล่านิ่งไว้ลูกเอ้ยเปลี่ยนมาเอ้ยทำไมมันเปลี่ยนพืชมาล่ะ <laughs> มันเปลี่ยนพืชมาทำไมเนี่ยโจมตีหนึ่งนะผมโอเคขออีกทีแล้วกันฉันชอบความเจ็บปวดว่ะไม่ได้ ฉันนี่มันไม่ตึงว่ะถ้าไม่โดนจังๆมันไม่ตึง <laughs> พูดเลยว่ามันไม่ตึงจะจัดมา ถ้าจะเล่นกันอย่างนี้ก็ได้เอาเลยกล้าใส่ไหมดูสิมันจะกล้าใส่ไหมมันยืนโอ้ยต่างคนต่างยืนนิ่งนะผมใครขยับคนนั้นตาย <laughs> เอาแล้วขยับแล้วนะครับผมมันขยับก่อนนะผมโจมตีหนึ่งเหลือหนึ่ง สบายสบายดีบอโอเค ตาหน้ามันจะผมจะป้องกันเท่าไหร่เด็กป้องกัน1 2 3ตาหน้ามันจะมี3 บวก 1เป็น4นะผมโอเคเหลือไว้2 <laughs> เรียกว่าไม่เจ็บปวดเลยทีเดียวถ้าแกโจมตีฉันอีกทีแล้วก็แกตายมาดูซิว่าใครจะขยับก่อนมันขยับก่อนนะผมโอเค โจมตีหนึ่งเหลือ2โอ้โหเทคนิคแพรวๆอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเอากันก็ได้มาเลยผมมี6แล้วนะผมจะป้องกันเท่าไหร่ ป้องกันไหมไม่ป้องกันนะผมไม่ป้องแล้วไม่ป้องแล้วไม่ป้องอะไรทั้งนั้นมา <laughs> โอเคโอ้โหมันก็เก็บ stack มี6เหมือนกันเจ๋วจำสุดๆมันรู้เลยว่าผมจะไม่โจมตีแน่ๆนะผมเพราะผมยังไม่โจมตีเลยสักอันหนึ่งฉิบหายผมตายผมขยับก่อน <laughs> ตายชัวร์อาการนี้โจมตี6เลยนะผมโอ้ใส่หมดแม็ก ผมตายเรียบร้อย อ่ะมา พอไหวอยู่เหมือนกันอลันก้าบอกก็ได้ตัวอยู่นะ พอจะงับให้ตายได้อยู่โจมตี1โจมตี2โจมตี3แล้วก็มี300เป็น400เลยนะถ้าบวกค่า RG นะผมป้องกัน1 2 3นะผมแล้วก็เหลือไว้เพื่อน2โอเค <laughs> ติดกับฉันแล้วสินะนี่นะเรียบร้อยลงไปนอนกองมา มาแล้วสไปโนแรปเตอร์นะผมมา <laughs> ตัวเล็กกระจิตอย่างเงี้ยจะทำอะไรฉันได้ แกอยากจะวาดลวดลายยังไงก็มาดูสิเปลี่ยนตัวนะผม damage ยิ่งลดเข้าไปอีกมา <laughs> damage มันไม่ลดหรอก damage เพิ่มแต่ stack มันลดเหลือ1นะผมโอเคยังอยู่ได้เหลือแค่1ใช่ไหมฉันจะขยี้แกตรงนี้แหละว่าฉันมีต้อง6เนี่ยยังไงชนะแน่ๆโจมตี1โจมตี2โจมตี3 4 5เหลือไม่1โอเคขย้ำมันอารันก้างับงับเรียบร้อยตาย ฉลาดมากเก็บ stack ไว้ตัวหลังด้วยนะผม แจ๋วแจ่มจริงๆ <laughs> มันฉลาดจริงๆเลยนะครับผมแต่มันต้องโจมตีผมชั้น3ไงผมก็แอบเก็บ stack ไว้ stack หนึ่งเหมือนกันมันจะแพ้ตรง stack เดียวนี่แหละ อย่างที่เราคิดเอาไว้อย่างมันก็คิดเหมือนกันว่ามันจะชนะเราด้วย stack หนึ่งนะผมโอเค โอ้ยโจมตี3เอื้อโดนตบเรียบร้อยลงไปนอนกองนะผมออกมาไมโคร <laughs> วันนี้ไมโครนี่พระเอกจะจัดเลยทีเดียวจัดการมันไมโครโกซอรัส ลากไปกินอร่อยอิ่มเลยทีเดียวเรียบร้อย 2,001 วู้ฮู้ชนะอีกแล้วเจ๋วสุดๆโอ้โหได้38อ่ะ <laughs> จัดทีเดียวเอ้ยไล่ขึ้นมาแล้วอันดับที่30นะผมมาลุยต่อตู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  ดได้อาหารโอเค อาหารก็ยังดีนะผมก็เป็นสิ่งที่หายากอีกอย่างหนึ่งก็อาหารผมยังไม่เต็มไงถ้าเต็มจะไม่พูดอย่างนี้ <laughs> ผมจะต้องใช้ชุดนี้ไหมผมว่าผมจะไม่ใช้ชุดนี้แล้วผมเล่นยากจะจัดเลยทีเดียวเอาเป็นชุดนี้ดีกว่าผมก็จะเอาเป็น ไมโครไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้เปลี่ยนสูตรกันบ้างนะผมแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจหมดเลยเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ ผมจะเอาเป็นไมโครต้องเอาไปอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้เพิ่งจะผสมขึ้นมาหยกหยกสดสดร้อนๆต้องใช้ซะหน่อยไม่ได้เครื่องมันร้อนจริงๆตัวนี้อ่ะมาลุยกันดีฝ่านะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมโอ้โหดูฝั่งนู้นเดียว <laughs> และเราเอาน้ำมาให้มันขยี้เลยทีเดียวโอ้ยโหดมากไม่ใช่โหดธรรมดาโคตรจะโหดโอ้ย 2,100 เลยเหรอ ป้องกันหนึ่งไว้ก่อน ชิบหายแล้วต้องลุ้นให้มันโจมตีนะผมเราจะได้เก็บ stack ได้นะถ้าเก็บ stack ได้ก็พอสู้ได้นะผมแต่ถ้าเก็บ stack ไม่ได้ก็เน่าในเลยทีเดียวชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายขีดสุด โอ้ยป้องกันสอง แล้วไม่ปรึกษาเราด้วยชิบหายแล้วมังกี้ดีลูฟี่ทำไมทำเงี้ย ชิบหายแล้วผมจะโดนหมัดยางยืดหรือเปล่ามีสิทธิ์นะเนี่ยประเด็น <laughs> เอ้ยหมัดปืนกลยางยืดแน่ๆเลยโดนไหมโดนโจมตีหนึ่งยังอยู่ครับผม ยิ่งกว่าภาคมวยโอเค <laughs> แกเหลือหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมดังนั้น stack ฉันพอแล้วฉันไม่สนใจใดๆทั้งนั้นมาลุ้นให้มันโจมตีให้หมดนะผม เซ่ <laughs> ในที่สุดแกก็ให้ฉันเก็บ stack จนได้โจมตีสี่โอเคผมตายเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมมาเราต้องเอานกมาสู้นะอาการนี้ผม เพราะว่าต้องเอาสไปโนแรปเตอร์ไว้นะผมมา เฮ้ยตะกี้มันเหลือ stack หรือเปล่าผมไม่ได้มองนะผมชิบหายแล้วโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามผมว่า stack ไม่เหลือมา ตบมันเอาให้ตายจิกเดไม่ใช่ตบ <laughs> นี่นะให้มันรู้ถึงพลังของเพลาโลดอน gen 2ซะมั่งมันจะได้รู้ว่าน่านฟ้านี่ใครมันแข็งแกร่งที่สุดชิบหายแล้ว <laughs> ตัวนู้นไงแข็งแกร่งสุดโดนแน่ๆสภาพนี้ ชื่อซูโฮเพลัสนะผมไอ้โดนสี่ตายสิครับสภาพนี้ ลงไปนอนกอง <laughs> เอ้ยให้มันได้อย่างงี้สิมาตัดสินกันจะจัดโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามไม่พออ่ะคิดดูโจมตีสี่นะผมแล้วตัวสุดท้ายมันเป็นกินพืชว่ะ เรารับ damage ได้3ทีเลยนะป้องกันหนึ่งก็พอใช้ไม่ตายนะผมไม่ได้ว่ะไม่ตายต้องมาวันนี้นี่นะตบก็ให้มันไส้ที่สุด <laughs> คิดว่าจะมาเท่ที่สุดตรงนี้ได้ยังไงล่ะไม่ยอมนะผมโอเค2 4 6บวกค่าอาจิเข้าไปน่าจะโจมตีอยู่ที่ประมาณ900นะผมมา <laughs> ฉันชนะแล้วยังไงล่ะแล้วฉันจะใช้ไม้ตายใส่แกด้วยเต็มตัวเต็มใจให้ดิ เจ้าไฮบริดน้อย แกเอาชนะฉันไม่ได้หรอกตายซะ มึงก็ไฮบริดเหมือนกันมันบอกเรียบร้อย <laughs> ให้มันรู้ถึงพลังไฮบริดอันทรงพลังของเรานี่แน่ โอ้โหสะใจสุดๆชนะมาได้นะผมได้34มาแล้ว <laughs> อันดับ8แล้วนะจ๊ะ เตรียมตัวฉันจะขึ้นไปข้างบนแล้วไม่อยู่แล้วตรงนี้อันตรายจัดๆซัมมาต่อกันดีกว่านะผมก็ไม่ได้ว่ะวันนี้แรงเพชรต้องมาแล้ว <laughs> ถ้าวันนี้ไม่ได้แรงเพชรเนี่ยไม่สบายใจนะผมมาทีนี้ก็เอาตามระเบียบนะผมเอาชาโคไปเล่นนะผมแล้วก็สายพืชตัวจี๊ดของเรานะผมยูเนีย แล้วก็ข้าศึกจะเป็นใครเราก็ไปดูกัน <laughs> โอ้ยมันไม่ให้ผมดูโฆษณาแล้วอะชิบหายแล้วต้องใช้แบงค์เขียวแล้วนะครับผมเรียกว่าจิตป่วนสุดๆเอ้ยแข่งชิบหายเลยทีเดียว อย่างนี้ไม่น่าจะสู้ได้ว่ะ มันมีพืช2ตัวเลยตายแล้ว แล้วดูดิ2,200กับโอ้3,000น่ะบ้าบอที่สุดเลยทีเดียว เราต้องเปลี่ยนตัวไหมไม่เปลี่ยนตัวนะผม ถ้าเกิดว่ามันโจมตีผมผมจะขยี้มัน <laughs> พูดเลยนะมันโจมตีผมผมจะขยี้มันจะให้มันตายเปลี่ยนตัวนะผมเอ้ยเปลี่ยนตัวหนักสุดมาเลยทีเดียว หนักสุดเลยใช่ไหม ป้องกัน ต้องป้องกันไหมป้องกัน1 2เหลือไว้1โอเค อันแน่ <laughs> ความได้เปรียบก็ไม่เหลือแล้วสินะโมโนสเตโกราท็อปมาสเตโกท็อป <laughs> มีลาด้วยไม่ได้เลยเพราะว่ามันเชื่องช้าเหลือเกินดูอาการแล้วไม่น่าฟิตเราทันอันนี้ โอ้โห สูตรลับเฉพาะเลยใช่ไหมอันนี้คือสูตรไม่ตายแล้วอ่ะมาสูตรไม่ตายเราเก็บไว้มั่ง <laughs> อุ้ยชิบหายแล้วมันมีแค่3เองรู้งี้ป้องกันดีป่ะตายชัวร์เราอาการนี้ไม่รอดแน่ยูเนียฉันขอโทษแต่ว่าเพื่อชัยชนะของเรานะผมยังไม่เห็นหนทางชนะเลยแต่ว่าผมพอได้อยู่มั้งป้องกัน1 2 3 4 5นะผมแล้วก็เหลือไว้3อันแน่สวย <laughs> สวยพี่สวยโอเค ว้า เราแพ้ธาตุแค่2ตัวนะผม พืชเราไม่แพ้ธาตุนะดังนั้นถ้ารอดไปได้ก็ถือว่าสวยโลนอยู่เหมือนกันมาเลยใส่เข้ามาได้ละเจ้าสเตโกราท็อป โจมตี5ยังอยู่นะผม เอ้ยสบายสบายดีเบอร์ <laughs> เปลี่ยนตัวสิครับอยู่ทำไมอ่ะโอเค มันไม่มี stack แล้วนะ กัดแบบสวยๆโจมตี1โจมตี2โจมตี3วิกะไว้เหลือไว้3นะไม่ไหวว่ะโจมตี3โจมตี4นอกนั้นต้องเป็นหน้าที่ของเพื่อนแล้วว่ะเพื่อนต้องเป็นคนจัดการแล้วว่ะโอเคนี่นะ stack เรามันน้อยเกินไปไงชาโคช่วยไม่ได้ว่ะแต่เราเก็บได้แค่นี้ไง <laughs> ถ้าเรามี8เราเปลี่ยนมา1เราเหลือ7อะ OP ป่ะนี้มาโดนกัดตายอย่างแน่นอนโจมตี4ไม่รอดนะผม มา แต่ว่าเพราะมันไม่โจมตีเราไงทีแรกเราก็เลยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะนะผมเพราะมันไม่มี stack แล้วอะไรก็สวยโลนออกมาคอหอยพอกโจมตี1 2 3สบายตายซะ จิกมันนี่นะไอ้บิดแดงนี่นะ ให้มันรู้ถึงบิด common ซะมั่ง <laughs> บิดระดับหนึ่งอ่ะมันเลย ดูซิว่ามันจะทำยังไงราบาเรนเหลือตัวเดียวแล้วสินะแก โจมตีเราไหม โจมดิมันต้องโจมอยู่แล้วถ้ามันไม่โจมเราเก็บ stack ไว้นะผมโอเคโจมตีสี่ คอหอยพ่อก็ไปเหมือนกัน <laughs> วนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะ สำหรับลาวาเลนกับยูเนียนะผมแต่ยูเนียคราวนี้จะประกาศความยิ่งใหญ่ตายซะอย่าอยู่เลยยันหน้ามันโอ้ไม่ยันด้วยนะผมเอาหัวมงเรียบร้อย โอ้โหชนะไปแล้วอ่ะ <laughs> เจ้าจำสุดๆ โชคเข้าข้างเราจะจัดเลยทีเดียวไม่แพ้เลยนะครับผม <laughs> แล้วก็ขึ้นแหลงทองไปแล้วโอ้ยอันดับที่97นะผมนะ สวยหรูจะจัดเลยอันดับหนึ่งมี700เองเหรอ อุ้ยโลนมากวันนี้ แทรนอ่ะมาขอแบงค์เขียวก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆไม่งั้นก็เอาฟ้าไม่ติดเลยเอาฟ้าไปแล้ว <laughs> อาซัมได้100นะผมอ่ะก็ ขอไปเก็บของก่อนก็แล้วกันโอ้โหได้ของดีเหมือนกันนะสำหรับ season pass season นี้นะผม ผมเปิดการ์ดทีเดียวได้ไดโนเสาร์4ใบเลยทีเดียว <laughs> ไม่รู้เกม bug หรือเปล่าแต่ก็ถือว่าเป็น bug ที่ดีนะผมเพราะว่าเราเปิดดูการ์ดนี่ไงผมจะเปิดให้ดูนะผมเปิดดูการ์ดมันยัง bug อยู่เลยนี่ไงมันยัง bug อยู่เลยนะผมแต่ว่าเราได้การ์ด4ใบเลยนะก็แล้วแต่ว่าเราจะได้การ์ดอะไรนะผมก็เริ่มตั้งแต่ การ์ด super rare การ์ด rare แล้วก็การ์ด common นะผมแต่ผมได้4ใบ4อย่างเลย <laughs> เรียกว่า4ใบ4อย่างเลยทีเดียวเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะผม ก็ใน market นี่ไงเห็นไหมได้4ใบ4อย่างเลยนะผมได้คอยาวนะผมแล้วก็อานาซูโตอลิทาเตอร์นะผมแล้วก็ได้อาร์เจนติโนมาตัวหนึ่งนะผมได้4ใบเลยทีเดียวอ่ะก็คลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวนะผมแล้วก็ตีบูเดือดมาแล้วนะผมจากตะกี้นะก็ อยู่ rank เพชรแล้วนะก็ให้ไปเดากันดีกว่าว่าอันดับ97ของผมผมจะสามารถรักษาไว้ได้หรือไม่นะผมหรือว่าผมจะอดแดกนะผม <laughs> อ่ะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้ผมด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นโย <laughs> ไปแล้วไฟ